จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่า จะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการหิ้วกระเป๋าเข้าปราจีนจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับวิถีชีวิตแบบพอเพียงนะคะกับกลุ่มเกษตรกรชีวภาพปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยแขกรับเชิญวันนี้มีสองท่านค่ะคุณพี่บุญสืบเดชสอนและก็คุณพี่อเนกฤทธิ์ทองนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นจะถามก่อนเลยว่าเป็นมายังไงทำไมถึงได้อยากทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่
ก็เริ่มแรกจริงๆแล้วชีวิตเราก็ดำเนินเรื่องคำว่าเป็นการค้าหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่มันได้เงิน ก็ทำลงสีมาก่อนนะเป็นในหน้าขายที่ดินทำทุกอย่างที่เกิดให้มีรายได้กับตัวเอง
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำอาชีพหนึ่งก็ซื้อผลไม้ขายฮะเป็นขายของชำส่งตลาดไทย
ค่ะ อืม
ทุกอย่างเราทำแล้วเราก็เกิดมีแต่กำไรแล้วก็จะขาดทุนไม่ได้แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งโรงสีหนึ่งหลังที่เราก่อร่างสร้างตัวเองมาโดยการค้าขายจากเช่น
อืม
เป็นในหน้าถมที่ดินหรือว่าซื้อผลไม้ส่ง ให้กับตลาดไทยแล้วก็ในหมู่กลุ่มที่ทำเรื่องเกษตรหรือว่าเรื่องเขาเรียกผลไม้ตามฤดูกาลนะ
ค่ะ
แต่ก็เอาส่วนนั้นมาก่อร่างสร้างตัวเองให้เกิดมีพื้นฐานเริ่มแรกก็ปลูกบ้านหนึ่งหลัง
อืม
คำว่าปลูกบ้านหนึ่งหลังก็ทำห้องแถวเล็กๆก่อน
ค่ะ
ขายของชำเพื่อจะให้มันอยู่กับตัวเราได้หมายความว่าเราไม่ต้องไปเช่าห้องเขาแต่ก่อนเริ่มแรกเราก็เช่าห้องเขาอยู่แต่สุดท้ายความคิดพลิกผันของเรามันก็เกิดการเจริญเติบโตขึ้นไวโดยการที่จากร้านค้าเล็กๆเราก็เอาข้าวเอาสิ่งที่มันมีรายได้เข้ามาจนมีจุดหนึ่งเพื่อนเขาทำโรงสีอยู่เขาก็เลยชี้นำว่าไม่ต้องมารับข้าวเขาแล้วมาเป็นเถ้าแก่โรงสีเองเถอะแล้วเองก็รู้สึกว่ามันก็จะมีเขาเรียก มีความซื่อสัตย์กับเขาเขาจะการันตีหรือซื้ออะไรเขาจะพาเราทำโรงสีเอง
ค่ะ
ก็จุดหนึ่งเราก็เลยสร้างโรงสีขึ้นมาพอสร้างโรงสีขึ้นมาก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเคยมีรายได้หลักพันหรือหลักร้อยเนี่ยเราก็มีรายได้หลักหมื่นเพราะหลักหมื่นมันก็จะมาเป็นหลักแสนคือหลักแสนเราก็เริ่มจากขบวนการมีสินค้าการเกษตรเราเอามาอยู่ในสต็อกคือข้าวเราก็เอามาเก็บไว้เพื่อจะมาแปรรูปเป็นข้าวสารพอเป็นข้าวสารเสร็จเราก็จะเอามาทำเป็นเขาเรียกข้าวบรรจุลงถุงอ่ะเราก็จะเอาส่งตามร้านค้ารายได้เดือนหนึ่งก็ไม่เบาฮะ
อืม
แต่สิ่งที่เราไม่คาดคิดกับตัวเองเพราะคำว่าไม่พอเพียงเราก็ไปเจอ คนที่เขาตกทุกข์ได้ยากเขาเคยมีร้านอะเคยทำเป็นเขาเรียกอะไรเคยเป็นกุ๊กอยู่ร้านอาหารมาก่อนเขาเห็นเราอยู่ในสิ่งที่เออน่าจะมาปรึกษาเราก็เลยให้ข้อคิดเขาว่าคุณเก่งจริงผมจะไปเปิดร้านอาหารให้คุณก็พาเขาไปเปิดร้านอาหารนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอไปเปิดร้านอาหารสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็ยังซื้อตึกอยู่เลย
อืม
ก็ต้องเอาเงินส่วนที่ของโรงสีเนี่ยไปชำระเรื่องตึกและร้านอาหารก็เข้ามาอีก
ค่ะ
เราก็เอาส่วนนั้นอ่ะคิดว่าเขาคงเป็นเหมือนเรา ทำไมถึงคิดอย่างนี้เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราเหมือนได้มาง่ายแต่คิดว่าเขาก็คงจะมีความตั้งใจที่ว่าจะช่วยเราเหมือนเราช่วยเขาแต่สุดท้ายสิ่งที่เราทำเองไม่ได้หรือพึ่งตัวเองไม่ได้อย่าไปทำก็มีปัญหาฮะพอมีปัญหาเรื่องปลาไซปลาทุกอย่างเขาเรียกร้องให้เราซื้อเขียงซื้อมีดแม้แต่ซื้อจิตวิญญาณต่างๆที่จริงๆแล้วผมบอกมันไม่ใช่แต่เขาบอกว่าได้ แต่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จไงพอไม่ประสบความสำเร็จตัวเองก็ท้อถอยหนี้สินก็เยอะครอบครัวก็มีขบวนการเขาเรียกว่าเริ่มมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องหนี้สินที่จะต้องส่งแบงค์ทุกเดือน
ค่ะ
จริงๆโรงสีเขาเลี้ยงตัวเองก็ได้เนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยแต่สิ่งที่ทุกคนได้ประจักษ์แล้วก็ได้เรียนรู้เนี่ย ผมก็โชคดีนิดนึง ถึงระดับหนึ่งที่เราเคยไปอบรมกับโครงการรับไปโครงการพักชำระหนี้ของธกสเนี่ย
อือฮึ
แล้วก็เข้าอบรมได้แนวคิดว่าโอ้ไอ้นั่นคือสัจธรรมคือสิ่งที่เราได้ก็คือวิถีคิดแบบพอเพียงวิถีทำแล้วเกิดประโยชน์แล้วก็พึ่งตนเองได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปเอาเขาเรียกว่าเอาสมองคนอื่นหรือเอาความคิดของคนอื่นมา ช่วยเราถ้าเขาช่วยเราเขาก็มีสิ่งตอบแทนที่มากกว่าเราอีกสิ่งที่ผมพูดออกไปอย่างนี้เพราะอะไรเพราะบางอย่างเรายังไม่กล้าที่จะใช้จ่ายถึงขนาดที่เขาเรียกร้องเราก็ต้องให้เขาอย่างนั้นเราก็จะสูญเสีย
ค่ะ อืม
แล้วสุดท้ายครอบครัวตัวเราแฟนเป็นหัวใจเป็นเบาหวานตัวผมเองก็เป็นภูมิแพ้เพราะเราอยู่กับฝุ่นละอองลูกสาวก็กำลังจะเรียน
อืม ค่ะ
กำลังจะเรียนก็ไม่ได้ธรรมดาฮะอีกคนอยู่ม.อีกคนก็จะเริ่ม ก็จะ ก็มีคร่าวๆเขาเรียกอะไรกำลังจะบอกพ่อหนูอยากเรียนมหาลัยคนเล็กเราก็บอกว่าโอ้ยแค่นี้มันก็จะเอาตัวไม่รอดแต่เราไม่เอาสิ่งที่ลูกมาสะท้อนหรือบอกเราเนี่ยเราบอกว่าเรา
อืม
ตอบบอกลูกไปไปไม่ได้ว่าหยุดนะไม่ต้องเรียนไม่ได้เพราะเราเห็นแล้วว่าคนที่เขาเรียนเขาก็จะไม่เหนื่อย
อืม
เหมือนเราไม่ได้เรียนเราจะเหนื่อยแต่เราเหนื่อยแบบไม่มีเขาเรียกไม่มีพื้นฐานไม่มีอาชีพด้านทางนี้มาก่อนแต่เรามีพื้นฐานเรื่องคุณธรรม
จะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะ ล้จะไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า ไปนั่งกินลมชมทะเลกันไป มีอะไรจะสุขหัวใจไปกว่านี้ จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่า และออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทย จะปีนภูเขาลงทะเลจัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่า จะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองไทย